ทำับินกำไระกไป่มทุเ็ทาท้องเิาเยียมเทียกับเหรียญเหมือน่ได้ก็คิดดูเยมไบนโลกนี้คุณนาดีมีหลายแบบคนาารก็จะมีท้ากันเห้ยงกระอบีีหลังมำลังขากันถึงนือ่ยากไก็ไม่เห็นรใช่ขับไปใช่ก็ไม่น่าเสียใจหรอ ไม่ชอาเข้าไม่ยาบช่วยเด้ออาจารย์ก็บอกว่าทำเงินในการประกันวญเท้มาบ้าเลยมาจับะ้้ไหมให้จ้าได้จ๊ ทข ah um oh, mm. so ึ้วตอนนี้ไม่สนใจแล้วเอมีเรื่องกับรอร้องไม่มีเรื่องกับลเรีกท่านบัวลอยก็พอได้มต้องบยตงพวกเขาได้เกิดคว่าบรสุทิยกมากจนโอดีันหอ้ดี่นยาเลยายมาเย้้นนี่น

คุทองตังจไปจะเล่นทองเลกโดย้มใช่เปาป้นายเน่อไเนี่ยม่มาสิแกกลัไปที่เป็นสีเศ้คุณชายิวก็บอินยาาตอยู่เคียงู้ย Obrigado. É